เอาตรงไหนเอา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 เลยเอาเลยเอาเอาเออเอาใบใบออืมอืมอืมอเอาสักทีหนึ่งเอาให้ถนัดเอาให้ถนัดเอาให้ถนัดเรื่องการเหรอเอาเยลีเอาเยลีเอา คนไม่กระด้าหมาก็ได้วะขี้ตะเกียบมึงไงแต่ไปมามามึงก็จะมากระด้าอย่าจอมซอยกินไงเอายากโโดนล็อกเลยล่ดตันแดดเลยบันลีเอ้ยดูเถอะโอ้มันล็อกใหญ่แล้วตายแล้วหนูอ่าโดนต้องตายโอ้กระจู๋กระจู๋ใส่มือแข็งจ้า ดูเตเอาอยู่แล้วเอาอยู่เอาตายแล้วกูโอ้โหกูไปที่คามความสำเร็จฟาร์มไก่ไปแล้วเนี่ยมึงแก่กูจะใมึงอายุเท่าไหร่วะเนี่ยเอออายุเท่าไหร่เฮ้อกูเต้นมาแล้วโอ้เอาสิแล้วมึงก็ได้กิน